นี่คือ บี ที เอส หมอชิดครับพี่น้อง บี ที เอส หมอชิดครับ คนเต็มเลยครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับ บี ที เอส หมอชิด นี่คือชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยครับ แต่คลิปนี้บอนัสจะขอพาพี่น้องไปเที่ยวที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ วันนี้ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ คลิปนี้กาตั้งเจอจะขอพา เอฟ ซี ไปยังอัปเดตเนาะว่าจะเป็นนั่นเลยนะครับ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายบอแล้วครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห มารอบนี้คนกระหลายครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ด้านนี้ก็เต็มครับหอดพูนครับ ว้าวเป็นสาวชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ โอ้โห มารอบนี้คนก็เยอะพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาพี่น้องย้างหนึ่งรอบนะครับย้างสมภาพบรรยากาศเนาะ ว่าจะเป็นนั่นเลยนะครับ เป็นชาวต่างชาติเนาะนี่ครับ แต่ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ ปะปนกันครับ ก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเด้อครับทั้งคนไทยทั้งคนลาวนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาย้างอัปเดตเด้อ พามาส้มว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองนี้หลายบอนะครับ ร้านขายเซอร์ครับ เป็นมองที่ชาวต่างชาติมันชอบมาเด้อครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เต็มครับ เป็นร้านขายเกิบครับเป็นร้านขายเกิบมือสองครับ อือหือ ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ ร้านขายเซอร์ครับขายชุดนอน ขายเซอร์หมีแพนด้าพี่น้องครับราคาร้อยบาทครับ เป็นชุดนอนหมีแพนด้าราคาไม่แพงเนาะนี่ครับหนึ่งร้อยบาทครับ ร้านขายเกิบครับ ร้านขายน้ำ ป๊าด ด้านนี้ก็เต้พี่น้องไปนะครับ แสดงว่าเพิ่นสอบมารอบห้าโมงแลงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงครับ วันนี้คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดครับ เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเลย นี่ครับ มารอบเลิกกับสะอ่อนนะพี่น้อง พวกเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวงามๆเนาะแล้วก็ราคาถูกมากครับ เสื้อผ้าราคาถูกครับ ก็มีแปลกเจอเนาะว่าเป็นเพอชาวต่างชาติเพิ่นสอบมาเนาะ อือหือ ป๊าด วันนี้เยอะจริงๆครับ ร้านขายลูกชิ้นหมูปั้นสดร้านขายกระเป๋า ก็มี เอฟ ซี ชอบถามบ่าวนัทเนาะว่าเขามาเดินทำอะไรกัน บางคนก็มาเดินชมภาพบรรยากาศนะพี่น้องบางคนก็มาย่างซื้อของครับ อย่างเช่นบ่าวนัท มาชมภาพบรรยากาศครับ แต่บางคนก็มาหาซื้อเสื้อผ้าเนาะมาซื้อข้าวซื้อของครับ มาหากินข้าวครับ เป็นสาวชาวต่างชาติครับ คนหลงหลายนะพี่น้องแต่ก็ไม่มีขยะนะครับ พื้นนี่สะอาดมากครับ ด้านนี้ก็เสื้อผ้าครับ ร้อยบาท แต่คลิปนี้ก็ไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้านะครับคลิปนี้ก็แค่พามาย่างชมภาพบรรยากาศเนาะ มาอัปเดตเหตุการณ์นะครับ นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห เป็นยูทูบเบอร์ เมืองไทยก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์นะครับ ทั้งยูทูบเบอร์ไทย ชาติต่างชาตินะครับเต็มไปหมดเลยครับ ก็เลยทำให้การท่องเที่ยวของไทยคึกคักเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว เพิ่นก็จะเอาไปอัพลง YouTube นะครับ โอ้โห หนุ่มสาวชาวฝรั่งเป๊ะบ้างใหญ่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ Welcome to Thailand นะครับ โอ้โห ร้านนี้ ร้านขายเกิบพี่น้องครับ ร้านนี้ขายดีมากครับร้านขายเกิบครับเป็นเกิบมือสองเนาะนี่ครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โห ร้านนี้ชาวต่างชาติชอบมามากครับ ร้านขายเกิบครับ โอ้โหนี่ครับ เต็มครับ ร้านไฮเซอร์ครับ โอ้โหเสื้อก็มีแต่ตัวสวยๆครับเป็นเสื้อวัยรุ่นเนาะ ร้านขายกระเป๋า ร้านขายเสื้อผู้หญิงครับ ด้านนี้ก็เต็มคนพี่น้องเบิ่งนะครับหอดปูนครับ เป็นสาวฝรั่งครับ เพิ่นก็เข้าไปย่างตามตอกซอกซอยเนาะ แต่คลิปนี้ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ อันนี้เบื้องหน้าตาแล้วขายสาวญี่ปุ่นครับ ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งครับ โอ้โห เดินกินแบบชิวๆเนาะ ร้านนี้ร้านแม็กพี่น้องนี่ครับเสื้อกับตัวราคาร้อยสามบาทครับ สามตัวห้าร้อย ร้านนี้เสื้อผ้าสวยงามมากครับ โอ้โห ร้านแม็กครับ ว้าว วันนี้ก็เยอะจริงๆครับ โอ้โห เป็นสาวชาวต่างชาติครับ ร้านนี้ก็เตะพี่น้องไปนะครับป้านี่ครับ ร้านนี้คนเยอะจริงๆครับ เป็นชาวฝรั่งครับ อืมนี่ครับ ร้านขายกระเป๋าครับขายเป้ครับพี่น้องนี่ครับ ร้านขายเป้ก็ขายดีครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เต็มครับ ร้านขายแว่นตาครับ ร้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง <laughs> ใบหน้าสีตาเพื่อนกันมีแต่รอยยิ้มเนาะ อืม ว้าว โอ้โห ถ้าช่วงค่ำมองนี้เพิ่นก็จะเปิดไฟนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะ ด้านนี้ก็เป็นสตรีทฟู้ดครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ นี่เป็นสตรีทฟู้ดครับ ชาวต่างชาติมาหาซื้อของกินครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มคาราเบลครับ เสือทรงสางเนาะนี่ครับ มาซื้อน้ำปั่นมาซื้อขนมไทยครับ มาซื้อน้ำผลไม้ครับพี่น้องนี่ครับเต็มครับ ราคาก็ไม่แพงครับราคาก็ขายเท่าคนไทยครับ คนไทยซื้อราคาเท่าไหร่ชาวต่างชาติก็ซื้อราคาเท่านั้นครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งนะครับ ด้านนี้เต็มครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง ด้านซ้ายมือก็เป็นมองนังเนาะพี่น้องนะครับนังเต็มนะครับโอ้โห เป็นชาวชาติต่างชาติครับ นี่ครับด้านนี้ครับพี่น้องเบิร์นะครับ ด้านนี้เต็มคาราเบลครับป๊อดหอดปุ้นครับ นี่ครับ โอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ อืม ด้านนี้ก็เป็นหนุ่มฝรั่งครับ มาพาซื้อไข่ปลาหมึกทอดครับ ปลาไข่ทอดโอ้โห ร้านนี้ขายดีมากครับพี่น้องนี่ครับ ร้านนี้ครับ ว้าว <laughs> โอ้โหเลยครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ครับ โอ้โห โอ้พี่น้องเอ้ยเบิร์ครับ เพิ่นก็มายืนกินแบบชิวๆเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ อือหือ ด้านนี้เต็มครับหอดพูนครับโอ้โห อือหือ ด้านนี้เยอะจริงๆครับ ร้านขายน้ำหอมพี่น้องครับร้านขายน้ำหอมอโรมาครับ เบิ่งแล้ว ขายหนุ่มเกาหลีเนาะนี่ครับ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง คนหลายอีหลีนะครับพี่น้องเอ้ยดูนะครับ อืมนี่ครับ ช่วงนี้ก็คือวันตรุษจีนเนาะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็คือวันตรุษจีนครับ ก็เลยทำให้ชาวจีนเพิ่นก็หลั่งไหลมาเมืองไทยครับ ตอนนี้ชาวจีนเพิ่นก็ เข้ามาเที่ยวเมืองไทยเป็นอันดับหนึ่งเนาะ ร้านขายข้าวมันไก่ครับ ร้านขายข้าวมันไก่ โอ้โหเยอะจริงๆครับร้านขายเสื้อผ้าครับ อืม ตอนนี้จีนมาเป็นอันดับหนึ่งครับมาท่องเที่ยวเมืองไทย ด้านหน้านี่ก็เป็นหนุ่มน้อยชาวต่างชาติด้วยครับ มากับคุณแม่ครับ <laughs> ด้านนี้ก็เต็มพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โหดีครับ เป็นชาวฝรั่งครับ ร้านนี้ชื่อร้านป้าหวายครับ เป็นร้านจักสานเนาะ จักสานป้าหวายครับ โอ้โห ฟังเสียงเมาส์นี่ไม่ใช่คนไทยนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเห็นแล้วก็สุขเจอนะพี่น้อง มาเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็สุขเจอหลายครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ ป๊าด อะไรกันนี่พี่น้องเบิ่งนะครับ อืมนี่ครับ เยอะจริงๆวันนี้ครับ ด้านนี้ก็หนุ่มสาวฝรั่งครับ มาซื้อเสื้อผ้าครับ ด้านนี้ก็ร้านขายเสื้อผ้าครับ ว้าว อือหือ ร้านขายเครื่องจักสาน พี่น้องเอ้ยจักสิเว้าแนวเลอเนาะ หรือว่าไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนเด้อนี่ครับ ก็ขอให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ โอ้โห หลั่งไหลมาที่เมืองไทยพี่น้องเอ้ยนี่ครับมาซื้อทรงสางเสื้อสางครับ อือหือ ร้านนี้ก็เต็มครับ ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มเนาะ แสดงว่าเพิ่นมาเมืองไทยก็สุขเจอสุขใจเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาซื้อน้ำหอมครับ เฮมอโรมาครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ว้าวนี่ครับพี่น้อง อือหือ คิดว่าตอนนี้ชาวต่างชาติหลายกว่าคนไทยนะครับณเวลานี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆเนาะ คิดว่าชาวต่างชาติหลายกว่านะครับ โอ้โห ออด ฮอดอู้พี่น้องเลยนะครับเต็มครับ อือหือ มาหมองนี้คนก็เต็มพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้คนก็เต็มครับ ร้านขายนาฬิกาครับ G-Shock อือหือ ป๊าด เพ่งค้ำคนเฮงมากนะพี่น้อง หรือว่ายิ่งค่ำคนยิ่งหลั่งไหลมาครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับรอบนี้ครับ ป๊าด อะไรกันนี่พี่น้อง ว้าวนี่ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระเด้อครับ ก็แค่ตั้งเจอพามาอัปเดตเนาะ พามาส้มเหตุการณ์ล่าสุดครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นแนเลอร์นะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ ขอฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย